สวัสดีครับพี่น้องมาอัปเดตนะครับเนาะต่อที่เอามาเลี้ยงไว้นะครับ มีคนถามมาหลายว่า มันใหญ่ยังมันเป็นจังไดครับ มัน ตอนนี้มันใหญ่ซ้ำใดแล้วนะครับ ก็เลย อันนี้ก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะว่ามันใหญ่ซ้ำไหนแล้วตอนเต็กตอนถ่ายล่าสุดนี่มันบ่ทันได้ขึ้นค้อนนะครับ เอามาเลี้ยงไว้บ่ทันได้ขึ้นค้อนนะครับค้อน ข้างหัวหัวตรงตรงตรงหัวบนมันนะครับบ่ทันได้ขึ้น อันนี้ก็ขึ้นค้อนแหละครับ ต่อมาเลี้ยงไว้ต่อใหญ่นะครับบ่เป็นต่อหน่อยบ่เป็นต่อกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งดีๆ <laughs> พอดีแหละครับ เอามาเลี้ยงไว้ไว้พอได้แก้มนะครับ นี่ผลงานครับผมผลงานเบิ่งผลงานครับ มันก็ใหญ่ครับใหญ่ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย ใหญ่ที่มันใหญ่ไว้ก็ย้อนเอา ย่ามไปยิงปลานะครับปลาหอยนะย่ามไปยิงปลาก็ ปลาเศษปลาหยังนะก็มาหอยมันกินนะครับหอยมันกินมันก็ แตกดีขนาดพี่น้องเลย บ่อยากพากกินดีแห้ง สุดยอดอีหลี อันนี้ถ่ายแบบบ่ต้องตัดต่อเลยนะพี่น้องนะถ่ายใกล้ๆเลยนะ เดี๋ยวสิเคาะห้างมันก็เป็นพ่อนะถ่ายได้เบิ่งได้แต่ห้ามเคาะห้างนะถ้าเคาะห้างนี่คือตาโปแท้ละ <laughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ความสวยงามนะครับ มันก็มีเสน่ห์ในตัวของมันนะครับ เพราะว่า ยังเบิ่งแม่มันนี่บินเขาบินออก ผิดสองรอบโตนะครับต่อนะครับ มันมีเสน่ห์นะครับ แต่ว่าก็อย่าสิไป ไก่มันแห้งนะครับ ท่านผู้ใดเห็นห้างมันก็ได้อย่าสิไปเคาะอย่าสิหรืออย่า ไปเฮ็ดแบบเสียงดังๆไกลๆห้างมันนะครับย่างเข้าไปแทบสิบายห้างมันก็ได้ครับบ่เป็นหยังครับบ่มีปัญหาตราบใดที่เฮาบ่ไปกระแทกห้างมันหรือเฮ็ดให้ห้างมัน กระทบกระเทือนนะครับ อันนี้ก็ ฝาก ให้เป็น ความคิดเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องนะครับ เพราะว่า ความรู้นิดๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าถ้า เฮาไปสู้ห้างมันหรือว่ากระแทกนี่นะครับ มันจะ แตกอืดมาทันทีเลยแล้วก็ ผลงานต่อมาก็คือได้แลนงุมหัวแลนนะครับ ถ้าไปโดนห้างมันเนาะ อันนี้ถ่ายแบบบ่ต้องตัดต่อเลยพี่น้อง มันเพราะว่าต่อเขาเลี้ยงไว้เองนะครับบ่ต้องไปตื่นบ่ต้องไปหยานนะครับ เขาเลี้ยงไว้ มาให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง เดี๋ยว เบิ่งใกล้ๆ นี่ห่างห่างล่างมันแค่คืบเดียวนะครับ พี่น้องนี่ผมถ่ายให้เบิ่งเลย ห่างจากล่างมันแค่คืบเดียวนะครับ บ่เป็นหยังครับใกล้กันบ่เป็นหยังว่าแต่เฮาอย่าสิไปเฮ็ดเสียงดังก็เป็นพ่อครับถ้าบ่เสียงดังก็บ่มีปัญหานะครับ ถ้าบ่เสียงดังบ่มีปัญหาแต่ถ้าเสียงดังยามไหนก็ ยามนั้นน่ะได้การเลยครับ วิศวกรสร้างก็สร้างไปครับตัวอยู่ข้างล่างเห็นบ่ วิศวกรสร้างก็สร้างไป ตัวสร้างก็สร้างไปครับ อืมสวยงาม สวยงามมากพี่น้อง ความสวยงาม แฝงด้วยพิษสงนะครับ เบิ่งมันเอามันขาบ ขี่ออกมามันจะมาเฮ็ดห้างมันต่อของพี่น้องมึงเห็นไหมย่างหาแล้วข้างล่างกันต้องแนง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  สวยงาม ต่อนะครับต่อต่อครับต่อ เอออยากอย่างงามเลย เบิ่งแม่มันครับ น่าจะเป็นพันครับ <laughs> ข้างหน่อยๆซ้ำนี่ ซ้ำรุ่นมอน้อยครับประมาณโอ้ตอนนี้ประมาณทำ ลูกบาทนะครับประมาณลูกบาทนะครับตอนนี้ครับบแต่บ่ทันเอานะครับให้มันใหญ่กว่านี้จักหน่อยนะครับ บ่ทันเอา โอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามนำหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดเล่นๆหัวไปซั่นน่ะพอได้ม่วนครับ ขอบคุณครับผม